อยู่
สวัสดีครับ เราก็มาทำเมนูต่อไปนะครับ เป็นเมนู แกงขี้เหล็กนะครับ ใส่หอยใส่หนังหมูนะครับ ตอนนี้หอยกับหนังหมูใส่ตอนเช้า ตอนนี้ยังไม่ใส่หอยนะครับ ใส่ใจอย่างเดียวนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับ2หม้อนะครับ แต่ไม่เต็มหม้อหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่นู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันก็จะฟูขึ้นมาเต็มหม้ออยู่ดีนะครับ นี่นะครับ ความอร่อยของเรานะครับนะครับ โดยเชฟกระทะรั่วลูกกบเสียงหวานนะครับ วันนี้ปลุกเสกกัน2หม้อเลยทีเดียวนะครับ ออเดอร์กันมาแบบจุกๆได้เลยนะครับ ใครจะสั่งรีบสั่งเลยนะครับ อันนี้ไปเก็บมาจากวัดอีการามคลองเก้านะครับ เพราะว่าแม่ครัวเนี่ยไปเก็บมาให้เพราะว่ามีมดแดงนะครับ ไปป่าดงมดแดง มดตะนอย มดคันไฟ นะครับ มดต่อย เดี๋ยวกันนะครับ แม่มดต่อยอะไร
ไปหีนั่นน่ะ กำลังก็มองไม่
แม่เขาบอกมดต่อยดังมากเลย แม่มดต่อยอะไร
ที่ตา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 
ปวดอะไร
ไปหีเขาว่าอะไรกันว่า
แม่ครัวบอกโดนมดต่อย
เดี๋ยวเขา มาเน
แม่มดต่อยอะไร
ไปหีต่อแต่หีต่อไปแล้วไปไหนไป
มีสร้อยไปอีกหน่อยเนี่ย
ตกใจแล้วตกใจ
แม่ครัวโดนมดต่อย ต่อยวุ่นวายไปหมดแล้วตายแล้ว
มาที่วัดนี่กับมด
คุณแม่ทองภูมิยดาครับออเดอร์ไหมครับเดี๋ยวไปส่งให้นะครับคุณแม่ คราวนี้ได้กินแน่นอน2หม้อแขกเลยครับคุณแม่ไม่ต้องกลัวนะครับคราวนี้เราต้องขอโทษด้วยที่ลูกกบเอาไปให้คุณแม่ไม่ทันนะครับ รอบนี้ออเดอร์กันไม่ได้เลยแบบจุกๆนะครับ
ได้ไหม มีสายสะพายได้ไหม
นี่ลูกกบเสียงหวานปรุงเองทำเองนักเลงพอนะครับแต่รอบนี้ไม่ได้ปีนต้นเก็บเองนะครับให้แม่ครัวไว้อีกรามเขาไปเก็บให้นะครับก็นะไปเก็บกันมาเมื่อวานไหนเมื่อวาน นะครับเมื่อวาน มดต่อยเลยแม่
ไปหีแต่หีตำเลง
เห็นไหม เห็นไหม ยืนยัน confirm ได้เลยว่ามดต่อยจริงๆนะ อ๋อเหรอ มดต่อยกันนะวุ่นวายหมดแล้วนะครับ
ไปจ้างเขาจ้างแกเท่าไหร่บอกไม่จ้างเราไปช่วย
อะไรบัวแม่
นี่กลัวหนีกันน่ะ
<laughs> เหนื่อย ครับนี่มาดูกันนะครับนี่ ปลุกเสกนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับบริกรรมคาถาแล้วนะครับ นี่นะครับดูไซส์แม่ครัวของเรานะครับเนี่ยเป็นคนกวนนะครับ ครับดูความอุดมสมบูรณ์ของแม่ครัวกันนะครับว่า คือมันบ่งบอกถึงความอร่อยนะครับแต่ผมเป็นคนปรุงให้ ผมเอารสผมแม่เขาบอกว่าไม่เอารสแม่เอารสกบ กบก็เหยาะใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวใครจะทานนะครับพรุ่งนี้ก็ออเดอร์ไม่ได้เลยนะครับพี่เต้เต้สนใจไหมครับแกงขี้เหล็ก รอบนี้ได้กินแน่นอนนะครับใครจะกินก็คือสั่งมาได้เลย2หม้อแขกเนี่ย คือผมมั่นใจว่ายังไงก็ต้องเหลือถึงคนสุดท้ายอะครับยังไงก็ต้องเหลือแน่นอน <laughs> ว่ากันเลย หนังหมูเยอะๆนะได้จ้าแม่เดี๋ยวใส่หนังหมูแบบจุกๆเลยนะครับพรุ่งนี้คุณแม่ทองพูนออเดอร์ที่ไหนดีครับที่รังสิตหรือว่าที่ไหนดีจ้า ใหญ่ๆนะ
อันนี้ไม่ใหญ่แล้ว
สวัสดีคุณล้นอิงทองนะครับ ได้จ้าใครจะเอาอะไรออเดอร์มาได้เลยนะครับรบกวนส่งmessage นะครับมาทางช่องแชท Facebook หรือว่าจะเป็นไลน์ก็ได้นะครับติดต่อได้หลายช่องทางแล้วรีบบอกมาเลยนะครับว่าใครจะเอาอะไรบ้างลูกกบเสียงหวานจะได้ส่งให้นะครับ เพราะว่าลูกกบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเอาอะไรนะเดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวรอมาเดือดก็พักได้เลยนะแม่เนาะ
ใช่
รอมันเดือดก็พักได้แล้ว นะครับออเดอร์กันไม่ได้เลยครับแบบจุกๆนะครับ บอกแม่ด้วยนะครับว่าสองหลานตา เงาะจะไปเอาอะไรสองหลานตาเงาะคืออะไรอ่ะ คือใครอ่ะ ฮะ
จะรู้ไหมเนี่ย
บอกแม่ด้วยนะครับว่าสองหลานตาเงาะจะไปเอา เขาบอกแม่ สองหลานตาเงาะคือใครอ่ะ
ไม่รู้
เราจะรู้ไหมว่า
ไม่รู้
สองหลานตะเงาะใครวะ ตะเงาะนั่นก็ตายไปแล้ว สองหลานตะเงาะ
สวัสดีแม่พรนะครับนี่แกงขี้เหล็ก2หม้อแขกใหญ่ๆเลยนะครับ แบบจุกๆเลยนะครับพี่ออเดอร์ไม่ได้เลยนะครับ เขาชื่อคุณอาทิตยาขุนกนกอ่ะ เขาบอกแม่ด้วยนะสองหลานตาเงาะจะไปเอา สวัสดีคุณ ถูกหวยไหม ถูกกินเฉียดไปแต้มเดียวเองแม่แต้มหนึ่งจริงๆถ้ามันเปลี่ยนจาก8เป็น9ได้คงจะดีอ่ะเราก็บ้าแต่8 8มันออกแม่งแต่9 9เหนื่อยใจจริงๆงวดที่แล้วก็แทง78ออก79งวดนี้แทงอะไรนะ 438ออกนะมันเป็น39เนี่ยวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยข้างล่างมัน79เราออแทง78แม่งถ้าเปลี่ยนจาก8เป็น9ได้คงจะดีแต่พอดีว่าเรารัก8ไงเราก็เลยปักหมุดกับ8ตลอด
แล้วงวดนี้ข้างล่างมันออกอะไรอ่ะ
ออก70แทง76กับ75ออก70ตลกมาก อยากจะหัวมงกำแพง สวัสดีพี่สมเกียรตินะครับ เชฟมือโปรของเรานะครับวันนี้มาดูลูกกบเสียงหวานแกงแล้วเป็นไงบ้างครับ ปีชมได้นะครับ สวัสดีคุณบีมสวัสดีคุณพัตราพรนะครับว่าหน้าเอาใหม่แม่ไม่แทงแล้วครับไม่มีตังแทงแล้วนะครับ นี่นะครับ
ใช่ใช่
แกง 2 หม้อเลยนะครับสวัสดีนะครับ น้องเบิร์ตนะครับภูมิพัฒน์ทองคำนะครับ น้องเบิร์ตเนี่ยแม่ครัวเนี่ยนามสกุลทองคำกันทั้งนั้นเลยเนี่ยญาติน้องเบิร์ตเปล่า น้องเบิร์ตอยู่วิหารแดง อยู่แถววัดคลองไทรน่ะนามสกุลทองคำพ่อเขาเป็นคนที่นั่น เนี่ย ทองคำหมดเลยเนี่ยทองคำอะไรจ๊ะ <laughs> โอ้ยเหนื่อย จุกไปหมดแล้ว <laughs> สวัสดีคุณบุภาแย้มชุตินะครับสนใจแกงขี้เหล็กแบบจุกๆกันไหมครับออเดอร์มาได้เลยนะครับนี่เดือดปุดๆแล้วนะครับ เดือดยังแม่เดือดยัง
ซื้ออะไรเยอะแยะเดี๋ยวก็เหลือหรอก
นี่นะครับใครจะสนใจออเดอร์รีบทักมาทาง inbox นะครับหมดแล้วหมดเลยของมีจำนวนจำกัดมีแค่80กล่องเท่านั้นนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ